หิวเข่าก่อนนะ
นี่ฮะดูวิวที่111โค้ง จุดนี้
เห็นอยู่ติเห็นหมอกอยู่ติ
ไปแล้ว
ดูเมฆลอยตัดนะครับ ตรง111โค้งที่ภูทับเบิก ความสวยงามก็อยู่ประมาณนี้ นี่คือ111โค้ง นี่เป็นจุดชมวิว ภูทับเบิกครับ ตรงนี้จะเป็นจุดพักรถก่อนลงจากภูทับเบิก นี้บ้านดอยน้ำเพียงดินนะครับ จุดนับ มีจุดชมวิวอะ ทางโน้นก็เป็นผาหัวสิงนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปตรงผาหัวสิง อีกทีหนึ่งเดี๋ยวจะไปไลฟ์สดที่ผาหัวสิงให้ดู อันนี้เป็นจุดชมวิว ที่ภูทับเบิกอีกจุด ตอนนี้พัฒนา แขกมาขายโรตีถึงนี่นะ แขกแท้ๆเลยถ้าเราจะดู นี่ถนน จุดนี้น่าจะถ่ายรูปได้สวยที่สุดของวิวในจุดนี้ เพราะเขาเป็นชะง่อนออกมา ตรงสามเหลี่ยมนี้ เดี๋ยวจุดสุดท้ายของภูทับเบิกจะไปที่ผาหัวสิงนะครับ แล้วตลอดทางลงผมอาจจะ ไม่ได้แวะเพราะว่ามัน control รถลำบากอยู่ แต่ตรงนี้จะสวยสู้ตรงหน่วยวัดอุณหภูมิไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันมีจุดที่บัง ที่ซ่อนอยู่ มันจะทำมองไม่เห็น ครับ ความสวยงามของภูทับเบิก ที่คนลงมาเยือนในนี่มอไซค์ครับจะเป็นอย่างนี้อยู่ทั้งวันนะเขาก็เป็นกลุ่มกวนมอไซค์เที่ยว ส่วนมากก็จะชอบกางเต็นท์นอน <laughs> เนี่ย ขยับออกมาอีกจุดหนึ่งครับ จากจุดที่ชมวิวข้างบน ดูครับ ทางโน้นเมฆหมอกกำลังจะลอยตัดออก ก็ไม่น่าจะสวยไปกว่านี้ จุด นี้ก็สูงที่สุดแล้ว เดี๋ยวผาหัวสิงเห็นข้างบนเดี๋ยวผมจะไปครับ นี่ก็จุดหนึ่งครับ แต่ว่าบัง เห็นเมฆลอยอย่างเงี้ยครับ ดูร้านขายของฝาก เมื่อเช้าผมมารอบหนึ่งแล้วนะครับ <laughs> อันนี้ก่อนจะกลับครับ ให้ดูร้านขายของฝากของที่ระลึก
เรามาชิมเมลอนดูได้ค่ะ กินแล้วนอนเลยนะคะ
<laughs>
เรามาชิมเมลอนดูก่อนได้นะคะ เมลอนหวานมากเลยนะ
ครับ เป็นร้านของขายของฝากของที่ระลึก